สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเทปที่ 7 ที่โหนกระแสทำเรื่องสถานการณ์ความไม่สงบ ระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ ระหว่างดำเนินรายการมันจะมีการตัดภาพไปที่ วันนี้นะครับจะมีการเชิญทูตแล้วก็สื่อมวลชนจากนานาประเทศนะครับ ไป เหมือนกับไปสถานที่จริงที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็จะมี ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ มาแบบเหมือนเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังนะครับ ทั้ง ถ้าภาษาไทยก็จะมีคนช่วยแปลนะครับ แล้วก็จะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแบบลูกสาวเจ้าของปั๊มนะครับ ก็จะพูดภาษาอังกฤษเองนะครับ ก็ถือว่าใช้คำว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่จะทำให้คนทั่วโลกรับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ว่ากัมพูชาเป็นคนเริ่มต้นก่อนและ ยังโจมตีพลเรือนที่เป็นคนบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบโอกาสที่ดีที่จะแบบ ได้เปิดเผยเรื่องจริงนะครับ ให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับ โอเค กลับมาที่ประเด็นรายการวันนี้นะครับ วันนี้แขกรับเชิญก็ เป็นผู้พันเบิร์ดขออนุญาตเรียกผู้พันเบิร์ดนะครับ ถึงตอนนี้ก็จะเป็นพลตรีแล้วก็ด้วยความ ชินปากของคนไทยแล้วกันนะ เพราะพี่หนุ่มแกก็เรียกอย่างนี้นะครับ ก็ วันนี้มันจะมีการพูดคุยเรื่องของตัวเชลยศึก ก็เพราะว่าทางเจมารีเจ้าเดิมนะครับ เจมารีไปบอกว่าเนี่ยคนไทยจับทหาร กัมพูชาไป 21 คน แล้วก็ ทำให้ตุยไป 1 คนนะครับ แล้วก็เนี่ยที่เหลือก็อยู่ที่ประเทศไทยโดนจับอยู่นะครับ ก็ วันนี้ทางผู้พันเบิร์ดก็มาเล่าเรื่องจริงนะครับ ให้เราได้ฟังกันก็คือ โอเค คืนวันที่มันมีการพูดคุยจำได้กันไหมครับว่าที่มันมีแบบมาเลเซียเป็นคนกลางแล้วไทยกับกัมพูชา แล้วก็มีการตกลงข้อตกลงการหยุดยิง ซึ่ง กัมพูชาไม่เคยรักษาคำพูดนะครับ ก็จะมีการโจมตีเรามาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งทาง หน่วยที่อยู่บริเวณนั้นต้องขออนุมัติจากผู้บังคับบัญชานะครับ คือจะเป็นแบบเหมือนหลักการการปฏิบัติ ที่ถูกต้องก็จนกระทั่งเราโจมตีกลับนะครับ แล้วก็สามารถ ยึด หรือว่าทำลาย ฝั่งของเอาชนะได้แหละครับ แล้วก็ไปเจอทหารอยู่ตอนแรก9นายนะครับ9นาย แล้วก็มันจะมีคนไทยที่พูดภาษาเขมรได้นะครับ ก็คือคุยกันแล้วก็ทางนั้นบอกยอมแพ้ ก็พอ9คนยอมแพ้ปุ๊บก็มีโผล่มาอีก9คนเป็น18คนนะครับ และเช้าวันถัดมาก็ค่อยมาเจออีก2คน ก็รวมเบ็ดเสร็จคือ20นะครับ ไม่ใช่21อย่างที่เจมารีแกไปพูดไว้ แล้วก็ตอนนี้มีการส่งคืนไปแล้ว2คน คนหนึ่งก็คือมีได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ทางโรงพยาบาลไทยก็ได้ทำการรักษาเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ย ทาง พี่หนุ่มหรือทางผู้พันเบิร์ดแกบอกว่า ได้รับผลกระทบกระเทือน ทางจิตใจนะครับ จนแบบเหมือนสติหลุดอะ จนแบบต้องส่งกลับไปนะครับ แต่ตอนนี้18คนที่เหลือก็ได้รับการดูแลตาม ข้อปฏิบัติของสากล ทั้งสิ้นนะครับ ก็คือปลอดภัยดี แล้วก็ มีการดูแลอะไรก็ว่ากันไปจนกว่าจะพี่หนุ่มก็ถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะส่งคืนก็คือว่าต้องรอให้สถานการณ์ทุกอย่างมันนิ่ง หมดแล้วก็จะมีการส่งคืนนะครับประมาณนั้นแล้วก็พี่หนุ่มแกก็ถามแทนใจคนไทยทั้งประเทศนะว่าแบบเอ้าทำไมแบบ เหมือนมันมีโอกาสชนะแล้วว่าไอ้มันมีโอกาสเอาคืนแล้วว่าทำไมไม่แบบจัดการให้แบบ ให้ตุยไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็ทำเราก่อนใช่ไหมครับแล้วเราก็มีการสูญเสียอะไรเงี้ยก็ ผู้พันเบิร์ดแกก็อธิบายว่าถามว่าทำได้ไหมใช้คำว่า เรามีโอกาสที่ทำได้แต่เราไม่ทำนะครับเพราะว่าหนึ่ง เราไม่อันหนึ่งนะครับคือเราไม่รู้ว่าทางนั้นน่ะมันมีการ อย่างที่เรารู้ว่าฝ่ายนั้นชอบขี้โกงอะทริกกี้อะไรเงี้ย เขามีแผนอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่ากับ จงใจหรือเปล่าเพื่อที่จะทำให้แบบ เราจัดการซึ่งเราก็ไม่ควรจะไปหลงกลหรือหลงเข้าไปในเกมของเขาอันนั้นหนึ่งนะครับสองเรื่องที่สองเรื่องสำคัญเลยคือ เรามีมนุษยธรรมมากกว่าผู้นำของฝั่งนั้น อันนี้ถ้าใครเป็นแฟนโหนกระแสก็ แล้วก็หรือเป็นคนกัมพูชานะครับที่สามารถฟังภาษาไทยได้หรือเข้าใจภาษาไทยได้ก็ รบกวนไปบอกทางเจมารีแกด้วยนะครับว่าแบบว่าเนี่ยคือคำพูดจากทหารไทยว่า เรามีมนุษยธรรมพอที่จะไม่ทำ อย่างที่เขาทำอย่างที่เขาโจมตีพลเรือนทำให้แบบ มี พลเรือนเสียชีวิตคนบริสุทธิ์เสียชีวิตอ่ะและตอนเนี้ยทหารไทยมีโอกาสที่จะทำแบบคุณแต่เราไม่ทำเพราะเรามี มนุษยธรรมเหนือกว่านะครับเราเลยไม่ทำสิ่งที่คุณทำ ก็ ประมาณนี้นะครับก็ รอทั้งหมดก็คือ18คนที่รอส่งคืนซึ่งทางพี่หนุ่มแกก็ห่วงอยู่ว่า แล้วเดี๋ยวแก๊งเนี้ยกลับไปเนี่ย จะแบบไปใส่ร้ายเราหรือเปล่าว่าโดนทำนั่นทางนี้ซึ่งทางผู้บัญชาการก็บอกว่าคนที่ดูแลก็คงมีมาตรการใช้คำว่ามีมาตรการในการดูแลมีการบันทึกภาพตามกฎสากลว่า ต้องทำยังไงนะครับประมาณนั้นแล้วเราก็ได้ความรู้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ มันเป็นใช้คำว่าข้อ อนุสัญญาเจนีวาข้อตกลงสัญญาเกี่ยวกับเรื่องสงครามนะครับว่า จะไม่มีการทำร้ายเชลยศึกที่แบบโหเหมือนในหนังที่แบบโหทารุณกรรมอะไรเงี้ยนะไม่มีนะครับสอง ทหารจะต้องไม่ทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้ ผู้พันเบิร์ดก็ยกตัวอย่างนะสมมติมีพลร่มกำลังกระโดดร่มลงมากำลังลอยติ้วติ้วลงมาเนี่ย ทหารอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่ยิงนะครับถ้าตามหลักแล้วก็คือจะไม่ยิงคนที่แบบเหมือนเขายังลอยอยู่แล้วเขายังไม่พร้อมที่จะลงมาแบบ หยิบอาวุธอะไรก็แล้วแต่เพื่อจะสู้เนี่ยเขาจะไม่ทำร้ายกันนะครับแล้วก็จะไม่ทำร้ายพลเรือนที่บริสุทธิ์ก็ จะบอกว่าทุกอย่างที่พูดมาคือทางกัมพูชาทำผิดหมดนะครับก็อยากให้ฟังไว้ว่า ที่ทหารคุณรอดเนี่ยเพราะว่า เรามีมนุษยธรรมนะครับแล้วก็ อีกเรื่องนึงก็คืออันนี้เป็นคำบอกเล่าของผู้พันเบิร์ดนะครับว่าเวลาเราส่งศพทหารที่ของฝั่งนู้นนะครับที่ตุยไปแล้ว แล้วทางนู้นก็ไปเคลมอีกว่าอ๋อทหารที่ตุยเนี่ยไปออกข่าวว่าเนี่ยทหารที่ตุยเนี่ยเป็นทหารของประเทศไทยซึ่งไม่ใช่นะครับเป็นทหารของเขา แล้วการที่เขา ปล่อยปละละเลยไม่ใช้คำว่าไม่สนใจ ชีวิตประชากรของเขาเนี่ยตอนนี้ในบางพื้นที่มันมีใช้คำว่ามีกลิ่น ของศพเริ่มลอยขึ้นมาแล้วแปลว่าเขาไม่บริหารจัดการหรือไม่เห็นคุณค่าความเป็นคนของ ประชากรของตัวเองเลยนะครับก็คือไม่ได้มีการบริหารจัดการที่ดีที่จะแบบส่งศพให้กับญาติแจ้งข่าวบอกญาติหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันไม่โอเคนะครับก็ถ้าใครแบบแปลข้อความนี้ได้ก็แบบฝากไปบอกด้วยนะครับแล้วก็พี่หนุ่มแกก็ยกตัวอย่างมาเรื่องนึงนะครับว่า แกมีเพื่อนแล้วเพื่อนแกก็มีแบบ ลูกจ้างที่เป็นชาวกัมพูชานะครับซึ่งก็มีการพูดคุยกันก็บอกว่าอยากกลับประเทศไหมซึ่ง ตัวลูกจ้างก็บอกไม่อยากกลับนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ชอบการบริหารจัดการของทาง รัฐบาลชุดนี้ของเขาก็คือฮุนเซนฮุนมาเน็ตนี่แหละก็คือไม่ได้ชอบนะครับดังนั้นอยากให้คนไทยใช้คำว่า แยกแยะเนาะเพราะตอนนี้ ในโซเชียลผมว่า ใน TikTok ในอะไรก็แล้วแต่ แอปฟ้าแอปทั้งหลายแหล่นะครับมันจะมีการแบบทำ พฤติกรรมยั่วยุอะที่แบบมีการเหยียบธงชาติไทยเหยียบเงินไทยหรืออะไรเงี้ยผมว่า มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเขามันก็มีส่วนไอ้พวกที่แบบมาทำ คลิปเคลิบอะไรที่แบบ ดูหมิ่นอย่างเงี้ยคือแบบ ก็แยกไว้แล้วกันว่าเราก็อย่าไปทำอะไรพฤติกรรมที่แย่ๆเหมือนเขานะครับเรา สู้กับคนเลวเราก็ไม่ต้องแบบ อะไรนะไปทำพฤติกรรมเลวๆเหมือนเขามันมีแบบแต่ผมชอบนะที่แบบคนไทยทำคลิปตอบโต้ด้วยกันบอกอุ้ยเอาสิ่งดีๆของประเทศไทยไปสู้อันนี้แบบอันนี้ผมชื่นชมนะครับปรบมือให้ก็ส่วนเรื่องอื่นนะครับก็จะเป็นเรื่องของ หลังจากนี้มันจะมีการประชุมนะครับของที่มันจะมีตัวย่อทั้งหลายนะครับแล้วก็แปลเป็นไทยมาก็คือจะมีการประชุมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ผู้บังคับบัญชาทางทหารในพื้นที่แล้วก็ของกระทรวงต่างประเทศซึ่งที่เราจะได้ยินตัวย่อนั่นตัวนี้นะครับก็คือเนี่ยคือ3หน่วยเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีการประชุมซึ่งการประชุมก็จะแบบเหมือนประชุมวันนี้เสร็จก็ส่งข้อมูลให้นี่แล้วก็ส่งกันไปคือมันอาจจะใช้คำว่ามันอาจจะใช้เวลาในการที่แบบ ส่งข้อมูลกันไปมาทำข้อตกลงนะก็คือแบบน่าจะใช้เวลาพักใหญ่พี่หนุ่มแกก็ถามว่าอ้าวแล้วเรื่อง ทหารเนี่ยเราจะถอนกำลังเลยไหมหรือเราจะอะไรหรือว่าสถานการณ์อย่างเงี้ย เราต้องเตรียมตัวไปถึงเมื่อไหร่ซึ่งพี่ผู้พันเบิร์ดนะครับแกก็บอกว่าใช้คำว่า ตลอดไป เพราะเหมือนมันเป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่แบบไว้ใจไม่ได้เราก็ต้องเตรียมพร้อมเสมอนะครับก็อย่างข้อตกลงหยุดยิงเขาก็ยังยิงอยู่ ห้ามเคลื่อนทัพเขาก็ยังเคลื่อนอยู่แต่ของเราอ่ะไม่ได้เคลื่อนเพราะว่า เราทำตามข้อตกลงที่ได้บอกกันไว้พี่หนุ่มแกก็บอกว่าเอาแล้วถ้าเกิดอยู่ดีๆฝั่งนั้นเคลื่อนไหวเราจะยังไงทางผู้พันเบิร์ดก็อธิบายไว้นะครับว่าด้วยที่ถนนหนทางของบ้านเราอ่ะดีกว่าทางฝั่งกัมพูชานะครับดังนั้น ถ้ามันมีการเคลื่อนไหวของฝั่งนั้นฝั่งเราก็ใช้เวลาคือเรียกว่าพร้อมเสมอในการที่จะแบบ ปกป้องอธิปไตยของเรานะครับก็คือให้แบบคนไทยสบายใจได้ว่าเราพร้อมนะครับแล้วก็มันยังต้องมีการ monitor คือเฝ้าระวังนะครับว่าที่มันจะมีข่าวที่เขาปล่อยข่าวว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีแบบ ให้ทหารจะไปฝึกรบกับทหารอเมริกันจะให้ทหารอเมริกันย้ายอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันก็ยังต้องมีการเฝ้าระวังต่อไปว่า เหมือนกับต้องรู้เขารู้เราว่าถ้าเขาไปฝึกกับอันเนี้ยเราก็ต้องแบบป้องกันเราก็ต้องแบบเหมือนเตรียมความพร้อมของฝั่งเราเพื่อจะรับมืออีกฝั่งหนึ่งให้ได้อยู่เสมอนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงนะครับคือเรื่องของตัวโดรน พี่หนุ่มแกถามว่าแล้วเห็นฝั่งนั้นยังมีการแบบปล่อยโดรนบินอยู่อะไรเงี้ยซึ่ง ผู้พันเบิร์ดก็ที่ว่าน่าจะเป็นการเหมือนเช็คระบบ anti drone anti คือแบบต่อต้าน anti drone นะครับก็คือ เหมือนกับเช็คว่าของเรามีระบบนี้หรือเปล่าก็เลยแบบลองบินขึ้นมาอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับอันนี้ฝาก บอกคนที่ ทำอาชีพหรือประกอบอาชีพด้านนี้นะครับก็คือว่าช่วงนี้นะครับถ้ามีใครมาจ้างงาน ให้บินโดรนก็ให้ระวังนิดนึงนะครับว่า สืบให้แน่ใจว่าบางทีอาจจะเป็นแบบเจ้าตัวคนที่สั่งคนแรกเลยอาจจะเป็นคนกัมพูชาและอาจจะผ่านมาแบบอุ้ยหลายๆหลายๆหลายๆนายหน้าจนแบบ มาถึงคุณแล้วก็โดยที่คุณไม่รู้ว่าแบบอ้าวต้นจริงๆอ่ะคือเขาอ่ะ ต้องการข้อมูลจากฝั่งเราดังนั้นช่วงนี้นะครับทางผู้บริหารก็ เหมือนกับให้ระวังหรือว่าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับเพราะว่าบางทีสิ่งที่คุณทำอาจจะเป็นการแบบ ทำให้อีกฝั่งได้ประโยชน์ ประมาณนั้นนะครับก็คือให้ระวังเรื่องการรับงานช่วงนี้นะครับ แล้วก็ ผู้พันเนิร์ดก็ขอบคุณนะครับขอบคุณตั้งแต่ทหาร ทุกหน่วยนะครับที่แบบร่วมมือร่วมใจรวมถึงคนไทยนะครับที่แบบ ออกมาแบบช่วยกันปกป้องนะครับแล้วก็โจมตี ทางอย่างที่เราเห็นเมื่อวานนะครับที่แบบว่าเรื่องหลวงตาสุด <laughs> ก็คนไทยเราก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันครับแล้วก็มีเรื่องของอะไรนะเจมารีเป็น กิ๊กกับฮุนเซนอะไรอย่างเงี้ยก็ ประทับใจมาก นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายว่าอันนี้เป็นประโยคที่แบบ ผู้พันเบิร์ดแกพูดนะครับก็คือว่าการฝึกเป็นสวัสดิการที่ดีที่สุดของทหารนะครับแล้วก็ ฝึกอย่างที่จะรบแล้วถ้ารบต้องชนะเท่านั้นนะครับเป็นคำพูดที่แบบโอ้ประทับใจนะครับฟังแล้วแบบใจฟูแล้วก็ใช้คำว่าอุ่นใจนะครับว่ากองทัพไทยนะครับของเราแบบ ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับก็ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงกับเทปนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ